Go Live บัดมันขึ้นไลฟ์อยู่ทางนี้แล้ว บัด ณ ขณะนี้คือมันไลฟ์แม่นบ่ค่ะ ตอนนี้มันไลฟ์ไปแล้วแม่นบ่
ครับ ไปแล้วครับ ทีนี้พี่มา YouTube ครับ
พี่มา YouTube
มา YouTube แล้วมาคลิก
โอเค ได้แล้วค่ะ ที่นี่
อ๋อ โอเคเลยครับ พร้อมลบ พร้อมลบ
โอ้
ง่ายๆ ตัวเลย
บัดที่นี่พี่เอาลิงก์ตัวว่างหันนี่บ่ สิเป็น URL ลิงก์ส่งให้ในอันนั้นได้เลยเนาะ คันว่าจั่งซั้นเนาะ
ครับ พี่ลองส่งเข้าไลน์ให้ผมดูครับ เดี๋ยวผมจะเข้า
โอเค ทีนี้มาเด้อ <laughs> เอามันแล้วบัดนี้
เป็นช่วงๆ แล้วบ่ครับ
อ๋อ เป็นช่วงๆ ลิงก์มันหันอยู่ไส พี่ต้องไปเอาอยู่ใน เฮาสามารถเอาอยู่หน้าจอหม่องใดได้นี่
เข้าไป YouTube ก่อนนะครับ เข้าไป YouTube
เข้ามา YouTube แล้ว
แล้วก็เข้าไปวิดีโอของฉัน
วิดีโอของฉัน อันตอนนี้มันสดอยู่กับซ้ำ เพราะว่าพี่บ่ต้องไปกดหยังแม่นบ่
ครับ มันจะถ่ายทอดไปแล้วครับ
อ๋อ มันถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวเด้อ มาวิดีโอของฉัน เดี๋ยวนะ
ครับ แล้วก็
มาคำว่าเนื้อหาเนี่ยแม่นบ่
ครับ เนื้อหาแล้วก็การถ่ายทอดสดครับ
กรณี เอ๊ะ มันคือบ่มีคำถ่ายทอดสด อ๋อ แล้วบัดนี้พี่สิเอาลิงก์อยู่หม่องใดที่นี่
ลิงก์เอาเมาส์ไปคลิกแล้ว จะเห็นสามจุดครับ หรือว่าคลิกรูป YouTube มันเลยก็ได้ เห็นบ่ครับ
อ๋อ รับ
มีรูป
แชร์ได้นี่แม่นบ่
ครับ แม่นครับ ต้องไปเอาลิงก์แชร์
เดี๋ยวพี่รับลิงก์ที่แชร์ได้ก่อน บัดนี้ส่งไปให้ในไลน์เนาะ
ลอง ครับ ลองส่งมาในไลน์เดี๋ยวผมเข้า
โอ้ โอ้ย มีความสุขละบาดนี้ <laughs> โอ้ย ตะกี้
เอาทุกมื้อ
ฮะ
สตรีมคู่มื้ออะไรแล้วครับ มันฟรีไหม
อ๋อ เอาละบาดนี้ ทีเฮด อุ้ยชา อุ้ยชา ม่วนแล้ว ส่งให้ผู้อื่นเบิ่งดู สิเบิ่งได้บ่
ส่งเข้าไลน์เขตเลยนะครับ เป็นละเด้ เป็นละเด้
ไลน์ส่วนตัวนี่ เอา อันนี้ จึ๊บ นี่ โอ้ มันจะเป็นสตรีมแบบ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว
เนาะ โอ้
บ่ยากเลยเนาะครับเนาะ ง่ายอยู่
ค่ะ นอนหลับแล้วบาดนี้ที่นี่ <laughs> แป๊ด
โอเค เอา พี่ลองเปิดกล้องกับของขึ้นเบิ่งนะครับ มันเป็นยังไงครับ
แล้วทีนี้ลองเปิดกล้องเจ้าของ
ครับ เราจะได้เห็นว่ามันพอมัน stream ออกมาคนข้างนอกเขาดูเราเขาดูเป็นยังไง
อือฮึ มันเห็นบ่ ทีนี้ถ้าเกิดพี่แชร์หน้าจอเป็นสองจอจั่งซี้มันก็เห็นเป็นสองจอแม่นบ่ใน stream
เดี๋ยวนะครับใน stream นี่มันจะหน่วงจักหน่อยนะครับหน่วงหลายวิอยู่เลย
อืม หน่วง
โอ้ว่ามันเป็น10วิหมดแล้วครับ
เราต้องได้ไปตั้งค่าหยังบ่รึปล่อยไว้จั่งซั้นเลย
ปล่อยเลยครับผม
ปล่อย บัดทีนี้สมมุติว่าพี่เฮ็ดหน้าจอเป็นแบบ หน้าจอพี่ขึ้นจั่งใดสดสิเป็นจั่งซั้นบ่
คนเบิ่งกับเฮานี่มันสิ delay กันประมาณ10วิครับ
ลองเข้าเบิ่ง YouTube
นี่ของผม
ก็ว่าให้กันนะเห็นไหมพี่ลองเบิ่งให้กันนะ
ครับ
ในขณะที่พี่แชร์เนี่ย อ๋อ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ หน้าจอพี่ขึ้นจั่งใดสดสิเป็นจั่งซั้นบ่อ๋อโอเค แม่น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  ลองเข้าเบิ่ง YouTube ก็ว่าให้กันนะลองเบิ่งให้กันนะ ในขณะที่พี่แชร์เนี่ย โอ้ยชัดชัดชัดโอเคเลย อ๋อ
มันจะถิ่มเวลาหน่วงประมาณ10วินะพี่
อืมอืม
แต่ว่าปัญหาของเรานี่คือ ทีมวิทยากรเราต้องฟังจอของทีมลิงก์ต้องปิดเสียง YouTube ไว้ บ่ซั้นนี่มันสิมีอาการประมาณว่าไปฟัง YouTube แล้วมาตอบกันจังซี่ไหมครับ มันสิบ่ฮู้เรื่องกัน มันสิหน่วงเวลากันประมาณ10วิ
ก็คือหมายถึงว่า
ตอนไทย
เราไปตามอันนี้ของเราแม่นบ่เราก็ stream สดไปก็แล้วแต่แต่เราเบิ่งเราก็เว้าของเราไปจั่งซี้คือเก่า
ครับ เฮาบ่ต้องไปสนใจจอ YouTube เลยครับ เพราะว่ามันจะหน่วงเฮาประมาณ10กว่าวิ
โอเค
ในรอบเมื่อกี้เด็กน้อยมัน stream แล้วผมไปฟังใน YouTube มาแล้วมันมาตอบผมว่าโอ้ตายแล้ว หน่วง10วิแล้วคือเป็นผู้พวงเลยโทรไปถาม ผมฟังใน YouTube ครับพอดี
อืม
ผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงตอนนั้น
เออโอเค
พอดีพ่อแกตอบผมบอกไปโดนแล้ว
เนี่ยเบิ่งติล่ะ
ครับ
ไอ้หน้า
นี่จะมีว่า
เออชัดมาก
การแชร์ของตัวนี้มันต้องตั้งค่าเปิดปิดเสียงด้วยนะครับเท่าที่ดูนะ มันจะมีปุ่มด้านล่างแชร์ System Audio
อ๋อตอน
Optimize for คลิปอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อตอนที่แชร์เนี่ยแม่นบ่ค่ะ
ครับใช่ครับ สมมติว่าเราจะแชร์คลิปวิดีโอเนี่ยเราต้องมาเลือก
อืม
เลือกเปิดพวกนี้ด้วยมั้งคิดว่าเลยครับ
ค่ะ
พอยังไม่เคยแชร์
อืม
เดี๋ยวลองในสักอันก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ YouTube ไป
แชร์เลยค่ะ เฮาก็บ่จำเป็นต้องบอกว่า YouTube เขต 2 เพจอิหยังบ่จำเป็นต้องว่าก็ได้ แต่ว่าเฮาก็เอาลิงก์ให้ รับชมในช่องลิงก์นี้ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ แม่นครับ
เพราะว่าท่านผู้ชมบ่จำเป็นต้องว่านี่ คือทุกคนเฮาให้ลิงก์ไปอยู่แล้วแหม
ครับ เราส่งลิงก์ YouTube ให้กับคนที่ไม่ทัน เราก็ลิงก์ให้เลย เดี๋ยวพี่รอฟังเสียงเพลงได้ มันจะได้ยินไหม ผมจะปิดไมโครโฟนผม
เส้นทางเพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ส่ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ เมื่อเจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้าย เข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป
อ๋อ ก็แสดงว่า โอ้ ขึ้นมาหมดเลย ขึ้นมาหมดเลย โอเค วันที่ 31 ลองเบิ่งใหม่บ่ค่ะ เอาสมมุติวิทยากรมีสามคนจั่งซี้ ลองเข้ามาเบิ่งว่าเฮาสิแบบ ตอนเว้าสิเฮ็ดสลับไปสลับมาจั่งซี้นะ ชัดเจน
ชัดมากเลยเนาะ
มันลืมเปิดไมค์
เอ้ย ว่า
แล้ววันที่ 31 ช่วงแรกนี่ว่างบ่ ไล่ก็ 2 ทุ่มครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมนัดวิทยากรก่อน
ค่ะ
ทางนั้นก็งานหลายหลายเลยครับ พากันประชุมแล้ว 3-4 ทุ่มคู่มื้อ ตารางงานนะ
ค่ะ
คือพอไปเฮ็ดงานแล้ว เจ้าของงานเพิ่นก็ค่อนข้างกังวลใจนะครับ เพิ่นบ่เคยถ่ายทอดเนาะ แต่พวกผมนี่เฮ็ดเป็นของเล่นไปแล้วนะ
โอ้ ก็แสดงว่าเฮาบ่ต้อง
ผู้ถ่ายทอด
OBS บีเอิร์ดหยังได้เลย ว่าถอดเข้ามาจั่งซี้นำกันได้หมด
ครับ ตัวนี้จะง่ายกว่าครับ แล้วก็
ว่าซั่นแหน่
แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งว่า เวลาเข้ามาตอนแรก เราสั่งให้ปิดไมโครโฟนทุกคนไว้ได้ไหม เพราะว่าโดยสภาพปกติเข้ามานี่เว้งว่างเว้งว่างนะครับ
ก็เฮาก็ปิดเอาอยู่พี้บ่ได้บ่ ปิดเอาอยู่ ไอ้คนที่เป็นโฮสต์ปิดเลยแหล้ว มุด มิวต์หมดเลยแหล้ว มิวต์หมด คลิก
ปุ่มมันอยู่ไสครับ
มีอยู่เด้ค่ะ
ตั้ง co-host เลยครับ อ่านในคู่มือมันบอกว่าตั้ง co-host ได้
นี่ค่ะ มี ยังก็
แล้วพี่
participant เนี่ยบอก อยู่นี่มัน นี่มันสามารถ mute on เนี่ย นี่ค่ะ มันตั้งได้ อันตอนนี้มันมีสองคน มันได้เป็น co-host บ่ได้ แต่มันต้องมีสามคน สี่คน
อ๋อ
แจ้งเป็น co-host ได้เลยมันเถาะ
ครับ
มันจะมีเมนู co-host ขึ้นมา อันเนี้ย ตัวนี้คือเป็นเจ้าของบ่หือ เขาเจ้าอ่านว่าหยัง assign บ่ assign as host เนี่ยเป็นโฮสต์เอง
Assign มอบหมายให้เป็นโฮสต์ ที่จะไปมอบให้คนอื่นเป็นโฮสต์
มอบให้ผู้อื่นติ
ครับ
โอเค นี่แหละ พอมาฮอดพี้ก็สั่งเอากดหมดเลยแหล้ว
<laughs>
ฉะนั้นบ่ต้องล็อก ฉะนั้นบ่ต้องล็อกห้องเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจั่งใด๋เฮาก็สิสตรีมอยู่แล้ว เข้าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับ
เดี๋ยวมันยังแชร์ลิงก์เข้าไปในไลน์ให้ว่าให้ไปรับชมสำหรับคนที่เข้าบ่ได้ แต่ว่าเฮาจะมีการเช็คเวลาอยู่แม่นบ่ค่ะ เช็คเข้าเช็คหยังแบบ PDF ฟอร์มไว้
ถ้า
หรือจะแบบฟรีเลย
คือถ้าทุกวันนี้มันเป็น Active Training ได้นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวที่ผมเช็คชื่อเด็กเมื่อกี้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเราถ้ามาอบรมแล้วให้เกียรติบัตรทุกคนเลย ผมก็บ่มักปานใดนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีร่องรอยหลักฐานว่า เจ้าคอมเมนต์นำแน่ เจ้าไปเฮ็ดกิจกรรมนู่นนั่นนี่นำแน่ แม่นบ่ได้เบิดนี่ก็อยากให้อยู่ซี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคันสิสมัครมาแล้วเปิดจอถิ่มไว้ซื่อๆ ยาวไปเลยแล้วก็แล้วนี่คือบ่ค่อยมักนำปานใด เดี๋ยวผมส่งตัวนี้ไปให้ในแชท ตัวอย่างการสะท้อนคลิปนะครับ ใช้แพ็กเล็ต
อ๋อ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้พี่บ่ทันได้ใช้เป็นเด้อ บัดนี้ แต่บ่ได้เรียน
โอเคเลยครับ จัดเลย
ว่า
ความรู้ใหม่ คือตัวนี้มันทำได้หลายอย่างที่โอเคอยู่ครับ อย่างผมเอาไปอบรมนิสิตเมื่อกี้เนาะ จุฬา
เราสามารถเช็คเวลาเรียน เช็คเข้าเช็คออก
เช็คกิจกรรมนะครับ ว่าเขาเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วเขาแอคทีฟบ่ไหม
อ๋อ
เช่น ต้องมาเพิ่มรูปตัวเอง ต้องมาสร้างเครือข่ายลิงก์ของตัวเอง แล้วก็เอาความรู้มาแชร์กับเพื่อน โดยใช้เครื่องมือตัวแพ็กเล็ตตัวนี้
ค่ะ
คือตัวนี้ข้อดีก็คือเราจะสามารถเช็คได้ว่าในระหว่างการอบรมเนี่ย ใครยังอยู่กับเราบ้างนะ ท่าน สน. ก็อาจจะเสียเวลานิดนึงว่ามาเช็คชื่อ ว่าใครที่เข้าร่วมกับเราแล้วบ้าง
พี่เป็นคิดว่าแต่พี่สิให้เฮ็ดให้ฟอร์มเขาเจ้ากรอกแล้วผู้ใดเข้า <laughs> พี่คิดได้ส่ำนั้นตอนนั้นนะ
ครับ แล้วทีนี้มันสามารถ export เป็น Excel ได้ คือเช็คชื่อได้ ให้เขาเขียนชื่อให้ชัดเจนครับ
อ๋อ ตัวนี้แม่นบ่ อันสามารถเช็คได้
ตัว ใช่ครับ ตัว Padlet เดี๋ยวผมแชร์ให้ดู มันจะมีฟังก์ชันของมัน ครับผม จะมีฟังก์ชัน ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ Export นะครับ
ฟังก์ชัน Export ค่ะ
นี่ครับ เป็น CSV เป็น Excel นี่ครับ เดี๋ยวผมลองดาวน์โหลดเป็น Excel ออกมาดูจะได้ มา โอเค ถ้าเซฟออกเป็น Excel แล้วมันจะได้ข้อมูล
Export ด้วย
ก็คือถ้ามันเป็นชื่อเลยก็เอามาจัดเรียงเลย <coughs> ตามตัวอักษร
ค่ะ
เราก็จะได้ชื่อผู้เข้าอบรมเนาะ แล้วก็ปริ้นเกียรติบัตรก็เอา mail merge นี่ดึงขึ้นเลย นะครับ ดูว่ามันได้ไหม เพราะอาจารย์ที่จุฬาเมื่อกี้เขาก็ขอไฟล์ Excel ตัวนี้นะครับ
บัดอยู่ในไฟล์ Excel มีอีเมลบ่คะทีนี้
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ผมก็เพิ่งเคย export ปกตินี่ก็ไม่เคย export แล้วมัน ออปชันมันดีนะเนี่ย แชร์ Facebook แชร์ไปที่ Classroom ก็ได้ หรือสร้าง เราน่าจะสร้าง Google Classroom ไว้ห้องหนึ่งในทีมที่เข้าอบรมกับเราเนาะ แล้วเราก็แชร์ตัวนี้ไป Classroom ด้วย หรือใครที่เข้าโดยตรงไม่ได้ก็ให้ไปคอมเมนต์มาจาก Classroom นี่ครับ การอบรมมันควรจะเป็น multi skill นะครับ คือหลายๆ เครื่องมือแล้วก็ใช้แบบบูรณาการครับ
โอ้ เป็นตาม่วนจ้ะ ได้ความรู้หลายแนวล่ะบัดทีนี้
ตัวที่ผมอบรมวันนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ก็ได้อบรมมาเขา คนที่เข้าอบรมโดยส่วนมากก็ยังไม่ค่อยรู้จัก มาอบรมให้เด็กจุฬาเนี่ย เด็กน้อยมันว่ามันเพิ่งเคยรู้จักเลย ไม่เคยรู้จักเลย แต่ Padlet นี้รู้จักครึ่งหนึ่ง แต่ออปชันการใช้งานแบบบูรณาการของเขาก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้คือตัว export ออกมานะ
ค่ะ
มีชื่อด้วย
ค่ะ
แบบนี้ โอ้ บ่ยากเลยเนี่ยครับ ตรงหัวไตเติลก็ให้พิมพ์เป็นชื่อ พิมพ์ชื่อก็ยังเด็กน้อยเฮ็ดเลย
ค่ะ
ครับ ให้แต่ละคนพิมพ์มาเลย อย่าพิมพ์ชื่อของผิดเด้อ เกียรติบัตรผิดเด้อ แล้วเราก็ก๊อปตัวนี้ไปทำเมลเมิร์จ ทำเกียรติบัตร
อ๋อ แสดงว่า ณ ขณะที่อีกหมู่หนึ่งเข้าทีมลิงก์บ่ได้ เฮาก็ต้องแชร์ตัวนี้ให้เขาเจ้าแม่นบ่ค่ะ แล้วก็แพดเล็ตให้เขาเจ้าคือกันแม่นบ่
ใช่ครับ แชร์แพดเล็ตให้เหมือนกัน แล้วก็แชร์ในไลน์ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ก็คือถ้ามีชื่อปรากฏอยู่ในแบบนี้
ค่ะ
หรือมีรูปตัวเองแบบนี้นะครับเนี่ย เราก็แจกเกียรติบัตรไม่อั้นหรอกครับ ผู้ใดเฮ็ดมาแจกเบิด จังซี้นะครับ คือจริงๆ มีกิจกรรมเราก็ให้เขาได้นะ ก็ไม่ได้หวงหรอกเกียรติบัตรเนาะ
ค่ะ
<laughs> เขาขอจัก 2,000 คนให้เขา 2,000 โลด
ค่ะ <laughs> ให้ไปเลย โอ้
บ่ได้ปริ้นแม่นบ่ครับ เฮ็ด PDF
บ่ค่ะ บ่ปริ้น
แจกเขาเลย
เฮ็ดเป็น PDF ไปเลย
มาหมื่นแจกหมื่น มาแสนแจกแสนเนาะ นี่นะ ค่ะ มันก็มีชื่อ
ตัว บ่ได้ลงทุนอิหยังแหม
ครับ แม่น
ให้เขาเจ้าไปเลย
โอ้ 800 คนนี่มันปกตินี่มันของแกนแบบใหญ่นะครับ
<laughs>
แล้วก็มันมีประเด็นอย่างนี้นะพี่ คือวิทยากรเขาถามว่า ถ้าผู้เข้าอบรมในเซกชันที่เขามา มาเข้าอบรมด้วย ทำกิจกรรมด้วย แล้วมันทำผ่านแพดเล็ตแบบนี้นะ
ค่ะ
เราจะสามารถทำเกียรติบัตรให้ได้ไหม เพราะว่าวิทยากรแต่ละคนนี่ FC เพิ่นหลายนะ
โอ้ หมายถึงว่าเอาชื่อตามแพดเล็ตที่เขาเจ้าเฮ็ดกิจกรรมนำหั่นเถาะ หมายถึงว่าแล้วก็เอาชื่อมารันเป็น
ใช่ ใช่ ใช่ครับ คือในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นบล็อกนะ บล็อกเช้า บล็อกบ่ายของแต่ละวันครับ
ค่ะ
มันน่าจะมีส่วนหนึ่งที่ถ้าวิทยากรเขาแชร์ลิงก์ YouTube ออกไปเนี่ย แล้วมาทำกิจกรรมกับเราเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยคือทางเขตเนี่ยทำเกียรติบัตรให้ได้ไหม
โอ้
เพราะปกติผมเฮ็ดไปมันก็ทีละหลายพันเนี่ยนะครับ ถ้าเฮ็ดกันเล่นๆ นะ แต่ก่อนเนี่ยผมรวมทีม ผอ. สี่ห้าคนมาอบรมด้วยกันเนี่ย ออกเกียรติบัตร 6-7 พันใบอย่างนี้นะ เซ็นนำกันห้าคน ครับ
หมายถึงว่าเขาเจ้าร่วมกิจกรรมชั่วโมงนั้นก็ให้จั่งซี้แม่นบ่ค่ะ เว้าถึงนี่
ครับ คือถ้า
บ่ต้องเถาะ
ครับ แยกเป็นคอร์สก็ได้ครับ เพราะว่าแพดเล็ตเนี่ยเราใช้ทุกเช้าทุกบ่ายได้ ก็เอาเป็นกิจกรรมสเต็มในวันนี้เวลานี้ก็ได้อย่างนี้นะ
ค่ะ
คือเราจะได้ไม่ไปเสียเวลาไปรวมไฟล์ แต่รวมก็ไม่ยากครับ เพราะว่ามันเรียงตามตัวอักษรแล้วก็ทำดูพลิเคทเอา มันก็ออกมาเป็นไฟล์เดียวได้อย่างเงี้ย
อือฮึ วางไหนทั้ง ให้หมดไหม
ถ้าเขามาจะแสนคนนี่ไหมครับ
ว่านั่นล่ะ เดี๋ยวนี้ จุดประสงค์พี่ว่าอบรม 2 มื้อพุ้นแหล้ว พี่ยัง
เออ
เอา 2 มื้อซะ
ครับ ถ้า 2 วันแสดงว่ามันจะยากตรงว่าเรามาเช็คคนนะว่าเราเช็คได้ยังไงว่าเขาอยู่ทั้ง 2 วัน
หมายความว่าไง
วิธีแบบง่ายๆ นะ ให้ส่งลิงก์ตอบใน Google Form เลย ไปเข้าเรียนนะ เช็คอินเช็คเอาท์ธรรมดานี่ มันเป็นแบบ
เอาจังซั่นเลย ถ้า Google Form มันเลยบอกว่าคุณเข้าเวลาไหนแล้วออกเวลาไหนเนี่ย คือเขามาร่วมกิจกรรมใน Google Form ตอบคำถาม เฮ็ดแบบทดสอบ
ค่ะ
เออ แล้วเราก็ได้เกียรติบัตรไปเลย มาครบ 2 วันเขาสิเช็คยังไงครับอันนี้
จักว่านี่
คือสิเช็คทีเดียวเลย
เช็คอิน แล้วก็เช็คเอาท์ เช็คอินมื้อที่แรกก็เช็คเอาท์มื้อที่สอง
ถ้าผู้เขามาระหว่างแบบนี้
หมู่เขามาระหว่าง
ใช่ ใช่
นี่แหละ
มันจะเที่ยวเข้าเที่ยวออกเลยครับ ปัญหาการอบรมออนไลน์
ติ เฮาเฮ็ดแบบว่า เข้าเช็คครั้งเดียวได้บ่ เฮาแบบเฮาติ๊กในฟอร์มไหม สามารถได้ครั้งเดียว
เช็คครั้งเดียวก็ได้ครับ ถ้าทำเหมือนเว็บบินาร์ สพฐ
แบบเช็ค
ก็คืออบรมเสร็จหมดแล้วเนี่ย ค่อยมาทำแบบทดสอบและสะท้อนคิดตอนท้ายสุด
ค่ะ
ให้เวลาทำงาน 2 วันอย่างนี้นะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าสมมติอบรมไปผมจะไปเปิดโจทย์ไว้
อือฮึ
ว่าให้ไปทำสเต็มแบบของเล่น ไปออกแบบของเล่นมา
ค่ะ
ถ้าใครส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้เราได้ แล้วจะได้เกียรติบัตรอย่างนี้นะ ถ้าอย่างนั้นก็คือจะได้ YouTube แบบมโหฬารเลย
ค่ะ
ลิงก์มาครับ เอาลิงก์ YouTube มาส่งในแพดเล็ตให้เราอย่างเงี้ยก็โอเค ถ้าโจทย์นั้นก็จะได้เป็นเชิงประจักษ์ด้วย
เบื้องต้นนี่สิเช็ค ตัวนี้ของคุณครูนี่พี่คิดว่าเขาเจ้าเข้ามาแล้วก็สิบ่ฟังเท่าใดดอก ก็สิมาปิดกล้องไว้จั่งซี้นะ ก็ว่าเจ้าของอยู่ในหั้น คือกล้องก็สิบ่เปิดอยู่แล้วล่ะเบิ่งทรงน่ะ บัดทีนี้ไปยาม
ครับ
บัดตอนเช็คเอาท์ก็สิมาเช็คเอาอันตามใบเกียรติบัตรจั่งซี้นะ เบิ่งแล้วลักษณะ
ครับ ใช่ ใช่ คือขึ้นอยู่ว่าเรารับได้แบบไหนบ้างนะครับ คือทางผู้จัด
ค่ะ
ครับ อยากให้เขาอยู่กับเราตลอดไหม แต่ว่าการเปิดกล้องนี่คือ โดยพฤติกรรมเขาก็ไม่เปิดตลอดนะครับ แต่ว่าการร่วมกิจกรรมนี่ถือว่าเยอะนะครับ อย่างเราทิ้งแพดเล็ตทิ้งคำถามลงไปเนี่ย เขาจะตอบปึ้มปั๊มปึ้มปั๊มมานะ อันนี้เช็คได้ครับ เช็คได้ว่าเขาร่วมกิจกรรมกับเรา
อ๋อ ก็ตอนก็แล้ว หมายถึงว่าทีม หมายถึงว่าวิทยากรเป็นผู้เฮ็ดตัวนี้บ่ค่ะ แล้วมันจะลิงก์ไปหาวิทยากรแม่นบ่ค่ะทีนี้
ครับ มันถ้าใช้แพดเล็ตนี่มันก็จะลิงก์ออกมาหน้า Export ออกมาเป็น Excel ครับ ในแพดเล็ตนะครับ
ค่ะ แต่ว่านี่พี่
มันก็จะออก อย่างเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้ มันก็ออกได้หมดนะครับ มันเอ็กซ์พอร์ตชื่อออกมาได้หมดเลย ชื่อเขาที่เขาเขียนไว้ อันนี้ก็จะออกมาได้ อย่างเงี้ยนะครับ
แล้วทีนี้พี่ขอไฟล์ Excel จากวิทยากรของแต่ละกิจกรรมแม่นบ่คะทีนี้
ใช่ ใช่
โอเค เอา
เราก็จะมีไฟล์รายชื่อ
เอา กะซั้นก็ให้วิทยากรเช็คเอาล่ะค่ะ เดี๋ยวพี่สิเอาตาม Excel นั่นล่ะค่ะ ว่าซั้น ได้
ครับ ก็ออกให้โลดครับ 3-4 หมื่นคนก็ออกไปโลด พิมพ์ชื่อในแผ่น
อ๋อ มันรันไปซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก บ่ได้ลงทุนอิหยังดอก เอา ดีตั๊ว
เบิดไฟล์ออกมาให้ซื่อ อยากได้อันใดก็ปริ้นเอา
แม่น ตั้งแต่ออกสตรีมได้พี่ก็พอแฮงอยู่
อ๋อ เอาเลยครับ ซ้อมดูๆ นะครับ เอาลำกลอนลำเพลินออกไปโลด
เออ <laughs> โอ้ย คันฮู้ปานนี้บ่ยากเลย สิออกสดจั่งซี้เลย สิออกยูทูบแบบนี้ แบบ อ๋อ แบบที่เขาเจ้า แล้วหมู่ที่เขาเจ้า หยังกว่า ลำออนไลน์เขาเจ้าเฮ็ดแบบใด แบบเดียวกันนี่บ่ หรือคนละแบบ
อันใดก็ครับพี่
หมู่ที่เขาเจ้าลำออนไลน์เดี๋ยวนี้แหม ตั้งวงออนไลน์ออนหยังนี่แหม เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่ สตรีมจั่งซี้บ่ หรือเขาเจ้าอัดต่างหาก
อ๋อ ทำแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็หรือจะเอา OBS เอาอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าในกรณีอย่างเราทำเนี่ย มันเหมาะกับแบบนี้มากกว่า
อ๋อ
ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ราคาปีมวลไปไหนเนาะ ก็เอาตัวนี้ไปให้ ส่งในแชทเด้อครับ
ค่ะ
ตัวที่ สพฐ ใช้ ตัวนี้เฮ็ดของ สพฐ นะครับ เขาจะใช้ตัวนี้ ถ้าอยาก
อ๋อ สตรีมยาร์ดเนี่ยบ่
ครับ อยากจัดรายการ
ชั่วโมงชั่วหยังบ่ เฮาได้ซื้ออิหยังมันบ่ มันจั่งสินี่
ถ้าเป็นของฟรีมันจะติดโลโก้ โลโก้รูปครับ กับมันออกได้ช่องเดียว ก็คือถ้าจะออก YouTube ก็ได้แต่ YouTube ครับ แต่ก็เฮ็ดคือกันครับ หรือถ้าจะออก Facebook ก็ได้แต่ Facebook
บัด YouTube พี่จะเอาลิงก์ใดทีนี้ YouTube
YouTube มันก็เฮ็ดคือเก่าแหละครับ เอาคีย์สตรีมไปใส่ มันก็สิเด้งมาเลย แต่ว่า StreamYard นี่เฮ็ดง่ายกว่า คือถ้าเราล็อกอิน YouTube เราไว้เลย มันจะหาเองเลย
แล้วเราจะไปเอาคีย์อันนี้อยู่ไสทีนี้ มีวิธีดึงเอาอยู่บ่
คีย์ก็เฮ็ดคือเก่าแหละครับ เอาใน YouTube นะ
อ๋อ เฮาไปสร้างห้องเหมือนเดิม แล้วก็ไปดึงเอาไอ้สตรีมลิงก์ ไปเอาไอ้ URL คือเก่า
ครับ ใช่ ใช่ เหมือนเดิมเลย แต่ StreamYard คือ ถ้าเราจ่ายตังค์ไปเดือนละ 900 มั้ง มันจะออกได้สามช่องทาง ก็คืออาจจะออก Facebook YouTube แล้วก็หน้าเพจได้
อ๋อ
ถ้าอย่าง สพฐ คือเขาใช้ตัวนี้ ใช้ StreamYard คือเฮ็ดทีเดียวนะครับ ออกขึ้น YouTube Facebook มันจะได้คนเบิ่งหลายนะครับ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมได้ประมาณ 10 คน ที่ไม่อยู่หน้าจอ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นคล้ายๆ จัดรายการ มันจะไม่ใช้เพื่อประชุม แต่จริงๆ ไอ้ Team Link เนี่ยมันใช้เพื่อประชุมครับ แต่เราเอามันมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ เอามาใช้อบรม ถ้าจะให้ถูกก็ StreamYard นี่น่าจะทำเว็บบินาร์ได้ดีกว่า
StreamYard
ไอ้ที่ทำของ สพฐ ก็แต่ละคนเป็นโฮสต์ก็นั่งอยู่อย่างพี่อย่างผมนี่แหละ อยู่คนละหม่องทีนะครับ ที่เหลือก็เป็นฉาก
อ๋อ ไม่ค่อยดึงเข้าร่วม ดึงเข้าร่วมแล้วก็อันนี้กันเลยมันก็
แม่นครับ ลองเล่นเบิ่งก็ได้เด้อครับ จ่ายเงินไปจัก 900 บาทนี่ โอ้ สิใช้ม่วนขึ้นหลายเลย
มื้อนั้นพี่ลองตัวนี้ล่ะ ลองสตรีมอันตัวนี้ล่ะ อันออกกันเฟซน่ะนะ
ครับ อ๋อ
เออ เนี่ย ใส่ตัวนี้ล่ะมื้อนั้นน่ะ
ครับ
อันแต่ว่าเวลาเฮานำหยังก่อน นำเสนอว่า มันจะบ่เห็นหน้าเฮาแม่นบ่
แม่นครับ มืด
เออ เดี๋ยวนะ มืดเลย <laughs> หัวไปเลย
เว้าผู้เดียวครับ
โอ้ย นี่แหละหม่องเว้าผู้เดียวเลย จักสิยิ้มสิหัวสิไห้ไปจั่งใดแล้ว
ครับ ทางเดียวเลยกดหนึ่งกดสองว่ามันหยังเนี่ย บ่ฮู้ว่าเขานอนหลับบ่นะ ฟังเฮาบ่
นี่แหละ
ช่วงหลังๆ นี่เอาแพดเล็ตมาเล่นเนี่ยสำบายเนี่ยครับ แชร์แพดเล็ตไป มันเห็น จั่งอบรมครูก็เห็นเขาเฮ็ดงานนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไป มันก็เป็น active training
ค่ะ
ก็ดีอะ คนบอกเฮาบ่เซ็งอะนะครับ ว่ามันหยัง
ค่ะ
ผมก็นั่งเว้าความเก่าอยู่ ผมอ๋อ ผมบอกว่า โอ้ย เว้าผู้เดียวเนาะ ใส่อยู่หน้าจอเนี่ยเนาะ เดี๋ยว 4-5 ชั่วโมงเลย โอ้ เป็นบ้าซะเนาะ
โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะ พ้อกันเนาะ
ครับ มื้ออื่น 2 ทุ่ม
ค่ะ ค่ะ ถ้าสะดวกติ๊งน้องมาเลยเด้อค่ะ ว่าอยู่
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
แล้วทุ่มหนึ่งนี่กับ สสวท ต่อนะครับ เหลืออีก
ค่ะ โอเค